มากินกุ้งเต้นกับผักสดๆ หลังบ้านกันครับ ถ้ากุ้งไม่เต้น เดี๋ยวผมเต้นเองก็ได้ <laughs> กุ้งเต้นกับหมากแข้งสดๆ นี่ อื้อหือ เต้นดีมาก ตัวใหญ่มากกุ้งอะ โอ้โห ผมเพิ่งไปดักมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ ดูทุกคน ตัวใหญ่ๆ มา อื้อหือ อื้อหือ เข้ากันมาก หมากแข้งอะ กุ้งเต้นกับมะเขือเปราะ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่ซะด้วย ไปอะ มา ทุกคน คำโตๆ เพื่อ FC ทุกคน สุดยอดมาก เช็ดก่อน <laughs> เหลือไว้ให้มันโต <laughs> กุ้งเต้นกับกระเจี๊ยบ โคตรดก อื้อหือ ดกมากกระเจี๊ยบต้นเนี้ย เหมาะที่จะเอาไปทำพันธุ์มาก เพราะว่ามันใหญ่ยาวดี โอ้โห แซ่บๆ มื้อนี้แซ่บๆ มา เนาะ อ่อนๆ ปัดสามทีดีกว่าล้าง <laughs> เข้ากันมาก